เรามาดูสีกันก่อน อืม อายไลเนอร์ยังเหมือนเดิมเลยทุกคน ติดทนมากเลยอะ่ะ มันไม่เลือนไม่ได้เขยื้อนเลยนะคะ แล้วก็ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga นะ วันนี้จะมาลองใช้เครื่องสำอางของแบรนด์ IN2IT นะ จะมีแป้งผสมรองพื้นแล้วก็อายไลเนอร์ของเขานะคะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่ลิเคยใช้ตั้งแต่ช่วงเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆเลยนะ เพราะว่าราคาดีด้วยแล้วก็คุณภาพดีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูกันค่ะว่าแป้งของเขารุ่นนี้เนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาดูที่แป้งกันก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะชื่อรุ่นว่า IN2IT Perfect Cover Matte Two Way Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวกนะคะ ราคาแป้งตลับละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ปริมาณ เจ็ด กรัมนะคะสำหรับคำเคลมรุ่นนี้นะเขาบอกว่าเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มีสารป้องกันแสงแดดมี เอส พี เอฟ อยู่ที่ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวก เนื้อแป้งเนี่ยเนียนละเอียดแนบเข้ากับผิวหน้าให้การปกปิดติดทนให้ผิวเนี่ยมีความเนียนเรียบนะไร้ริ้วรอยจุดด่างดำกันน้ำกันเหงื่อคุมมันติดทนยาวนาน นอกจากนี้นะคะยังเป็นแป้งที่มีเทคโนโลยีพิเศษคือ Extreme Sealing System นะคะคือใช้แล้วเนี่ยมันจะยึดเกาะกับผิวได้ดี แล้วก็ให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูไม่หนา มีความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยนะคะเขาบอกว่าเนียนปกปิด สิบ เท่านะคะ แล้วก็ยังเคลมว่าคุมมันไม่ drop ไม่เทาปกปิดด้วย อันนี้เป็นสี Natural Beige นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเปิดใช้ก็คือเปิดด้านหลังเลย นี่นะคะเป็นแบบนี้ เกล็ดของเขาก็โอเคเลยนะคะ เป็นตลับสีฟ้าแบบนี้นะคะ ขนาดกำลังดีเลยนะคะ ไม่ใหญ่เกินไป น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีชื่อสีบอกไว้ตรงนี้ด้วยนะเปิดมาด้านในด้านบนเนี่ยจะเป็นพับแบบนี้นะคะ พับที่เขาให้มาเนี่ยมีความนุ่มโอเคเลยนะ แล้วก็ขนาดไม่หนาไม่บางไปนะคะ สัมผัสโอเคเลย แล้วก็พอเปิดมาอีกชั้นหนึ่งจะมีกระจกแล้วก็แป้งมาให้นะคะ ถ้าพี่เคยใช้มานะตลับแป้งอะตัวพับเนี่ยจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยพับอยู่ข้างบนแล้วก็แป้งอยู่ข้างล่างแทนนะคะ แล้วก็มีกระจกมาให้แบบนี้ ในส่วนของกลิ่นนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นแบบเบาๆเลยนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นของน้ำหอมอะไรแบบเตะจมูกขึ้นมานะ ส่วนตัวรู้สึกโอเคนะ โทนสีแป้งจะเป็นโทนสีออกเหลืองนะ ไม่เข้มมากนะคะ เป็นโทนเหลืองธรรมชาตินะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเนื้อแป้งกันก่อนนะคะ เนื้อแป้งเนียนนุ่มดีนะคะ แล้วก็จากที่ใช้มือในการวนอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อแป้งเนี่ยไม่ค่อยเป็นฝุ่นผงเท่าไหร่นะ น้อยมากๆเลย โทนสีจะเป็นโทนสีออกเหลือง แต่ว่าไม่เหลืองมากค่ะ เป็นโทนเหลืองกลางๆ สภาพผิวหน้าของลิตอนนี้นะคะลิเป็นผิวผสมนะ จะมีความมันในส่วน T-zone ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปัญหาผิวตอนนี้เลยคือจะมีเรื่องของรอยดำนะคะ เนี่ยจะมีรอยดำข้างแก้มบ้างประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะคะ เนี่ยมีรอยดำของผิว จะมีความคล้ำบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็จะมีริ้วรอยนะ เป็นเส้นๆตรงนี้นะแล้วก็บริเวณหน้าผากเนี่ยก็จะมีริ้วรอยเล็กๆอยู่บ้างนะคะ บริเวณหน้าแก้มเนี่ยรูขุมขนลิกจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็มีบ้างนะ ตรงจมูกก็มีเหมือนกัน ตอนนี้ผิวหน้าของลิกมีการลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดตามปกติเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพอทาแป้งแล้วเนี่ยผิวจะเป็นยังไงบ้าง สีจะรอดไหมนะ ก็จะทาให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ แตะแป้งแบบนี้ นี่ค่ะ เรามาดูสีกันก่อน อืม จะเห็นนะคะว่าตอนยังไม่เกลี่ยเนี่ยโทนสีมันจะดูสว่างกับผิวจริงหรืออยู่นะ แต่เดี๋ยวเราจะลองเกลี่ยดูนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีโทนสีผิวที่สว่างกว่าลิกนะ แล้วก็ออกไปทางโทนเหลืองอะค่ะลิกคิดว่าถ้าเกิดทาแป้งออกมาแล้วเนี่ยน่าจะได้โทนสีผิวที่ดูเป็นธรรมชาติพอดีผิวเลยนะคะ แต่เนื้อแป้งละเอียดมากเลยนะ คือทาแล้วแบบเนียนเลยอะแล้วก็ ดูเป็นผิวด้วยอะค่ะ คือไม่ได้ทำให้ผิวหน้าเรามันดูหนาด้วยนะ สีแป้งเนี่ยอย่างที่เห็นกันเลยค่ะว่ามันยังสว่างกับผิวลิกอยู่นะ การปกปิดของแป้งเนี่ยปกปิดได้กลางๆนะคะ ในระดับมีเดียมนะ คือยังมีเห็นอยู่บ้างนะคะ เห็นไหมจะมีรอยเห็นอยู่บ้าง ถ้าหากว่าใครอยากได้เรื่องการปกปิดเพิ่มขึ้นก็ใช้ร่วมกับคอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าขาวกว่าผิวอยู่นะ ตอนนี้ลิกก็ทาแป้งเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ อยากให้ดูผิวกันใกล้ๆนะ ผิวตอนนี้ของลิกนะจะเห็นได้เลยนะคะว่าเนื้อแป้งเนี่ยช่วยปรับให้ผิวหน้ามีความเรียบเนียนขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็บริเวณรูขุมขนตรงหน้าแก้มตรงนี้ค่ะรู้สึกว่าเขาก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้บ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตรงจมูกเนี่ยจะเป็นจุดที่รูขุมขนลิกจะกว้างกว่าส่วนหน้าแก้มนะ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยก็ไม่ได้ไปตกร่องในส่วนรูขุมขนนะ ในบริเวณใต้ตาค่ะ เนื้อแป้งก็ไม่ตกร่องตรงริ้วรอยตรงนี้ด้วยนะคะ บริเวณหน้าผากเนี่ยค่ะ เนื้อแป้งก็ไม่ตกร่องริ้วรอยด้วยนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าสีแป้งยังสว่างกับผิวลิกอยู่นะ ลิกก็เลยใช้ bronzer ในการปัดช่วงกรอบหน้าไปด้วยนะ จะได้ดูโอเคขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ bronzer เนี่ย มันจะทำให้หน้าโดยรวมอะค่ะ มันจะดูขาวทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วก็ blush on ที่ใช้เป็น blush on เนื้อ matte นะคะ ไม่ได้ใช้ blush on ที่ผสม shimmer นะ จะได้เห็นกันด้วยนะคะว่าเวลาที่ผิวหน้ามีความมันแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ลิกก็แต่งตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่เขียนอายไลเนอร์นะ เดี๋ยวเรามาลองอายไลเนอร์กันเลยค่ะ ชื่อรุ่นว่า IN2IT SUPERPROOF Eyeliner Pen สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Very Black นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่แท่งละ เก้าสิบเก้า บาท ปริมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กรัม ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เนื่องจากว่าครบรอบ ยี่สิบ ปีของแบรนด์ IN2IT ด้วยนะคะ ราคาก็เลยไม่แพงมาก รุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นอายไลเนอร์ที่ให้สีดำสนิทเลยนะคะ ไม่แพนด้า กันน้ำ กันเหงื่อ เม็ดสีแน่น ติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เส้นเล็กเขียนง่ายนะ อันนี้ตามที่เขาบอกไว้ ด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองใช้กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง จะเป็นแท่งสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับโลโก้สีเหลืองนะคะ เขาก็จะเป็นหัวแบบปากกาเมจิกนะคะ รูปเส้นก็คือเรียวเล็กเลยนะ เรามาดูสีกัน สีดำสนิทเลยนะคะ แล้วก็เวลาเขียนแล้วก็คือน้ำหมึกเนี่ยต่อเนื่องกันเลยนะคะ เส้นไม่ขาดเลยนะ ลิจะทาให้ดูก่อนข้างหนึ่งนะคะ ขอซูมหน่อย เวลาที่เขียนอายไลเนอร์นะ ลิจะเขียนในตรงนี้ค่ะ จุดที่มันเป็นช่องว่างตรงนี้อยู่นะ เติมด้านในนะคะ ให้มันดูแบบไม่มีช่องว่างนะคะ เส้นของเขาเนี่ยมีความนุ่มนะคะ เวลาเขียนแล้วไม่รู้สึกว่าเจ็บในบริเวณขอบตาเลยนะคะ ไม่ระคายเคืองนะ จะเห็นนะว่ามันจะทำให้บริเวณขอบตาตรงนี้ค่ะ มันจะดูคมขึ้นนะ ใครที่ชอบเขียนอายไลเนอร์แบบว่าเส้นสีดำสนิทคมๆนะคะ คิดว่าน่าจะชอบกัน เพราะว่ารุ่นนี้ หมึกเขาแบบสีดำแบบว่าดำสะใจมากนะ สีแบบแน่นมากนะคะ เวลาที่เขียนแล้วอะค่ะ ตัวน้ำหมึกไหลต่อเนื่องกันนะคะ ทำให้เวลาเขียนแล้วเส้นมันไม่ได้ขาดตอนนะคะ มันจะแบบมีความเชื่อมต่อกันโอเคเลยนะคะ จะเห็นนะคะว่าพอเขียนอายไลเนอร์ไปอะค่ะ ขอบตามันก็ดูมีความคมเข้มแล้วก็ชัดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับฝั่งที่ยังไม่ได้เขียนนะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครที่ชอบให้ขอบตาดูคมๆอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าชอบอายไลเนอร์สีดำประมาณนี้นะ ก็คือเนี้ยมันเป็นสีดำที่ดำสนิทจริงๆนะคะ เป็นเนื้อ matte แล้วก็ไม่ได้มีความเงาเลยนะคะ ตัวปลายหัวเมจิกเนี่ยมีความนุ่มนะคะ เวลาเขียนแล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บบริเวณขอบตาของเราเลยนะคะ เรามาเขียนข้างนี้กันต่อเลยค่ะ พอเขียนอายไลเนอร์แล้วนะคะ ก็ทำให้ดวงตาตอนนี้ค่ะ มันดูคมเข้มมากขึ้นกว่าเดิมนะ เผื่อใครที่อาจจะชอบการเขียนขอบตาให้คมชัดนะคะ สีดำสนิทเนี่ยก็แนะนำว่าลองรุ่นนี้ได้นะคะ ที่ทาทิ้งไว้นะคะนี่ค่ะ ก็นะคะเนี่ยลองถูเลยก็คือจะเห็นนะว่าอายไลเนอร์ค่ะ ยึดเกาะกับผิวได้ดีเลยนะคะ คือถูแล้วก็ยังคงติดอยู่ที่ผิวนะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการเช็ดทำความสะอาดกันบ้างนะคะ นี่จะเป็นทิชชู่เปียกนะ ที่จะเช็ดไปเลยนะคะ นี่จะเห็นนะคะว่าถูค่อนข้างนานเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่า พอหลุดออกแล้วเนี่ยมันก็เช็ดออกได้ง่ายนะคะ แนะนำว่าเวลาที่เช็ดทำความสะอาดนะคะ ใช้พวกทิชชู่เปียกนะคะ หรือว่าใช้สำลีชุบ makeup รีมูเวอร์ก็ได้นะ ถ้าหากว่าใช้น้ำเปล่าเลยคิดว่าไม่น่าออกนะคะ รุ่นนี้เขาเคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะว่าใช้ไประหว่างวันแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงสิบแปดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทดสอบทั้งแป้งแล้วก็อายไลเนอร์ของแบรนด์ IN two IT ให้นะคะ ว่าใช้ไประหว่างวันแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ผิวจะมีความมันเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณไหน น่าจะหมองคล้ำไหม แล้วก็อายไลเนอร์เนี่ยใช้ไปแล้วมันจะเลือนระหว่างวันหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงในระหว่างวันค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็มาอัปเดตนะคะนี่ที่ใส่หน้ากากมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จะมาดูกันค่ะว่าพอถอดมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ก็มีส่วนที่หลุดบ้างนะคะ เนื้อแป้งหลุดบ้างเห็นไหมคะเนี่ยมีแบบหลุดตามขอบๆนะคะ แล้วก็มีลิปสติกนะคะ ที่ทาวันนี้ด้วยนะ ก็หลุดอย่างที่เห็นเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีแป้งติดผิวอยู่ในปริมาณที่ยังโอเคอยู่นะคะ ไม่หลุดหายไปจนหมดนะ แต่ว่าส่วนคางอะไรก็คือหลุดนะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครใช้แป้งรุ่นนี้นะคะ อย่าลืมพกแป้งไว้เติมกันด้วยนะคะ ตอนนี้เวลาสี่โมงสามสิบเก้านะคะ ทดสอบมาประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้มีการซับความมันไม่ได้ซับเหงื่อเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เติมแป้งด้วยนะคะ จากที่ดูเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีในเรื่องของความมันที่เริ่มมีบ้างแล้วนะคะ ในส่วนจมูกตรงนี้นะคะ นิดนึงไม่เยอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะแล้วก็ เอ่อในเรื่องของโทนสีนี้คือยังโอเคเลยค่ะ คือยังให้เรื่องของความผ่องของผิวอยู่นะคะ
ตอนนี้เวลาสองทุ่มยี่สิบห้าแล้วนะคะ ก็ทดสอบแป้งแล้วก็อายไลเนอร์ของ IN2IT มา หก ชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้ทั้งวันนิกไม่ได้มีการซับเหงื่อไม่ได้ซับความมัน ไม่ได้เติมแป้งเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าพอผ่านมา หก ชั่วโมงแล้วค่ะ จะมีความมันในส่วน T-zone ตรงนี้นะ แล้วก็มีแป้งที่หลุดไปแล้วนะ ในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าในบริเวณตรงนี้ค่ะ ยังคงมีแป้งติดผิวอยู่นะคะ แล้วก็ในช่วงที่ไปข้างนอกวันนี้ค่ะ ก็จะมีใส่หน้ากากไปชั่วโมงนึงด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนที่หลุดไปบ้างนะคะ ในบริเวณตรงคางแถวนี้นะคะ เนี่ยส่วนนี้นะคะ แต่ว่าส่วนนี้ยังมีแป้งติดผิวอยู่นะคะ ซึ่งสำหรับผิวดิเองนะรู้สึกว่าประมาณสักหกชั่วโมงเนี่ยควรจะซับความมันระหว่างวันรอบนึง แล้วก็เติมแป้งระหว่างวันนะ โทนสีแป้งเข้ากับผิวมากขึ้นนะคะ จะไม่ดูสว่างเหมือนกับตอนแรกๆแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงให้ความผ่องกับผิวไว้อยู่นะ คือแม้ว่าสีมันจะมีความแบบว่าปรับเข้ากับผิวแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ทำให้หน้าของลิกเนี่ยดูหมองคล้ำอะไรนะคะ แล้วก็ยังคงปกปิดในเรื่องของรอยดำอะไรได้อยู่นะคะ ในบริเวณข้างแก้มตรงนี้นะ เพราะว่าแถวเนี้ยค่ะ ผิวยังมีความ matte อยู่นะคะ จะไม่ได้มีความมันเหมือนกับช่วง T-zone ตรงนี้นะ แล้วก็บริเวณใต้ตาเนื้อแป้งไม่ค่อยตกร่องเท่าไหร่นะคะ บริเวณจมูกนะคะ ส่วนนี้คือเป็นส่วนที่เนื้อแป้งหลุดไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเป็นคราบอะไรนะ แล้วก็ตรงบริเวณร่องแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าแก้มอะค่ะ เนื้อแป้งไม่เป็นคราบ แล้วก็ไม่ตกร่องรูขุมขนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าผิวจะมีความมันนะคะ แต่ว่ายังคงให้ผิวที่ยังดูสวยอยู่นะคะ ไม่ได้ดูเป็นคราบน่าเกลียดนะ แล้วก็ในบริเวณหน้าผากตรงนี้นะคะ เนื้อแป้งก็ไม่ได้ตกร่องในส่วนของริ้วรอยตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนอายไลเนอร์นะคะ ผ่านมา หก ชั่วโมงแล้วนะเรียกว่ายังเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต่างกับตอนที่แต่งใหม่ๆนะคะ ยังคงให้ความคมชัดของสีนะคะ แล้วก็ยังติดทนอยู่นะคะ บริเวณหางตาก็ไม่หลุดไปในระหว่างวันด้วยนะ ทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็คือติดทนนานเลยนะคะ เพราะว่ามันดูไม่ได้ต่างกับตอนที่เขียนอายไลเนอร์ใหม่ๆเลยทุกคน คือมันเหมือนเดิมเลยนะ อัปเดตผิวกันรอบสุดท้ายนะ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มสิบสี่แล้วนะคะ ก็เกือบจะเก้าชั่วโมงแล้วนะ นั่งเลยเวลามาเกือบชั่วโมงนะคะ เพราะว่านั่งทำงานอยู่ก็เลยแบบเพลินนิดนึงทุกคนนะ ก็ผ่านมาเกือบเก้าชั่วโมงแล้วนะคะ รู้สึกว่าความมันของผิวเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมจากตอนที่ผ่านไป หก ชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ ในช่วงบริเวณหน้าผากแล้วก็จมูกค่ะ เป็นส่วนที่แป้งหลุดไปแล้วนะ เพราะว่ามีความมันที่แบบเห็นได้ชัดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีความมันตรงหน้าแก้มตรงนี้บ้างนะคะ แต่ว่าผิวส่วนนี้ค่ะยังมีความ matte อยู่ แล้วก็ยังมีเนื้อแป้งที่ยังคงติดผิวอยู่นะลิชอบโทนสีผิวตัวเองตอนนี้มากๆเลย เพราะรู้สึกว่าสีมันเข้ากับผิวมากขึ้น คือใช้มาหลายชั่วโมงแล้วหน้าก็ยังคงผ่องอยู่นะคะ แต่ว่าปรับสีแป้งค่ะให้มันดูเข้ากับผิวมากขึ้นนะคะ บริเวณข้างแก้มเนี่ยยังคงปกปิดได้อยู่นะคะ ส่วนนี้นะ บริเวณใต้ตาถือว่าตกร่องค่อนข้างน้อยเลยนะ คือแบบนิดเดียวเลยนะคะ นี่ถือว่าดีเลยนะ ในส่วนจมูกนะคะ เนื้อแป้งไม่เป็นคราบนะ ไม่ตกร่องเลยทั้งสองข้างนะ ตรงร่องแก้มก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงหน้าแก้มก็เช่นกันนะคะ อายไลเนอร์ถือว่าติดทนนานนะ เพราะว่านี่คือผ่านมาเกือบเก้าชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังให้เส้นที่คมชัดอยู่นะ แล้วก็บริเวณหางตาไม่เลือนนะคะ ไม่เลอะเป็นแพนด้าใต้ตานะ จะมีแค่ตรงหัวตานะคะ ที่หลุดไปเล็กน้อยนะคะ นิดเดียวเองนะคะ แทบไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะ นี่ถือว่าเขาทำอย่างที่เขาเคลมเลยนะ เพราะว่า
ติดทนนานจริงๆนะนี่คือใช้ตั้งแต่ตอนช่วงที่ทดสอบไปคือช่วงบ่ายสองตอนนี้ค่ะก็คือห้าทุ่มแล้วทุกคนก็คือแบบอยู่นานเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่มองหาอายไลเนอร์ที่ติดทนนานๆนะคะแล้วก็ไม่เลอะไม่เป็นแพนด้านะเรียกว่ารุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะเรามาซับความมันกันเลยนะคะอันนี้คือการซับความมันครั้งแรกนะคะวันนี้ทั้งวันไม่ได้ซับมันไม่ได้ซับเหงื่อไม่ได้เติมแป้งเลยนะคะก็เรามาดูกันค่ะว่าจะมีความมันประมาณไหนนะ และนี่คือความมันที่ซับออกมาได้นะยังไม่เต็มแผ่นเลยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีคราบของแป้งติดมาเท่าไหร่นะคะและนี่คือผ่านมาเกือบเก้าชั่วโมงแล้วนะคะการคุมมันเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับผิวลิกเองนะคะให้การคุมมันประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะรู้สึกว่าประมาณเนี้ยควรจะมีการซับหน้าสักรอบหนึ่งนะคะซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะหลังจากที่ซับความมันแล้วนะจะเห็นนะคะว่าผิวหน้าคือกลับมาดู matte ขึ้นนะคะแล้วก็ความผ่องเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยนะคะส่วนตัวลิกรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่สะดวกในการเติมแป้งนะผิวอย่างเงี้ยก็ยังไปต่อได้อยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เรื่องการปกปิดเพิ่มขึ้นอยากให้ผิวหน้ามีความ matte นะคะแล้วก็ได้ความผ่องในระหว่างวันเพิ่มขึ้นก็แนะนำว่าเติมแป้งกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะเติมแป้งให้ดูกันนะคะว่าพอเติมแป้งไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ จากที่ดูเลยนะคะถ้าเกิดว่าเติมแป้งระหว่างวันหลังจากที่ซับความมันไปแล้วเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเนื้อแป้งเป็นคราบเลยนะคือเนื้อแป้งเนียนดีมากๆเลยนะคะพอเราซับความมันแล้วเห็นไหมคะผิวดูเนียนขึ้นเลยนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเหงื่อลิกไม่ออกเลยนะคะลิกเลยจะทดสอบการกันเหงื่อด้วยการใช้สเปรย์ในการฉีดหน้าให้ดูนะคะแล้วก็ทดสอบการกันน้ำให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะว่าผลลัพธ์มาจะเป็นยังไงบ้างค่ะเรามาทดสอบในเรื่องของการกันเหงื่อกันนะทดสอบในการใช้สเปรย์ในการฉีดนะคะ สมมติเป็นเหงื่อละกันนะมันก็จะเป็นละอองเงี้ยค่ะเวลาเหงื่อออกก็จากที่ดูเลยนะคะก็คือในเรื่องของเนื้อแป้งเนี่ยก็ยังคงติดอยู่ที่ผิวอยู่นะแต่ว่าก็มีหลุดนะทุกคนเนี่ยช่วงคางก็มีหลุดบ้างนะคะแต่ว่าไม่เยอะนะเนี่ยค่ะประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของอายไลเนอร์นะคะก็จะเห็นนะคะว่าอายไลเนอร์ยังคงติดทนอยู่เลยนะคะ ไม่ไหลเลยนะ ไม่เป็นแพนด้าด้วยนะคะเรามาดูเรื่องของการกันน้ำบ้างนะคะว่าพอโดนน้ำแล้วจะเป็นยังไงบ้างค่ะ อายไลเนอร์ยังเหมือนเดิมเลยทุกคนติดทนมากเลยอะ่ะมันไม่เลือนไม่ได้เขยื้อนเลยนะคะแล้วก็ไม่ไหลเป็นแพนด้าด้วยนะคะทั้งสองข้างเลยอันนี้ถือว่าเขาทำได้อย่างที่เขาเคลมเลยนะส่วนแป้งของเขานะคะก็กันน้ำได้บ้างประมาณนึงค่ะแต่ว่าก็ยังมีแป้งที่ยังคงติดผิวอยู่เหมือนกันนะคะไม่ได้หลุดหายไปจนหมดนะก็มาดูเรื่องการเช็ดทำความสะอาดกันบ้างนะคะก็ใช้ทิชชู่เปียกอันนี้นะคะ เช็ดให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นนะว่ายังมีแป้งที่ยังคงติดผิวอยู่ทุกคนไม่ได้หายไปจนหมดนะ เนี่ยค่ะ มีแป้งติดมาด้วยนะคะการเช็ดทำความสะอาดถือว่าเช็ดออกได้ง่ายเลยนะอ่ะเรามาดูในส่วนของอายไลเนอร์กันบ้างนะคะใช้เป็นฝั่งนี้นะอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะถ้าหากว่าใช้เป็นทิชชู่เปียกนะคะหรือว่าสำลีชุบ makeup รีมูเวอร์เนี่ยก็เช็ดออกได้ง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเกิดล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยอันนี้คือไม่หลุดนะเพราะว่ากันน้ำดีเลยนะคะอายไลเนอร์รุ่นนี้นะ อืม โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยค่ะว่าหลังจากที่ได้ลองใช้แป้งแล้วก็อายไลเนอร์ของ IN2IT เนี่ยใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างค่ะ เริ่มที่แป้งก่อนเลยนะคะ ในส่วนของแป้งนะคะอันนี้เนี่ยดิชอบนะดิว่าเนื้อแป้งเขาทำมาเนียนละเอียดดีนะคะ ทาแล้วเป็นงานผิวนะ ผิว matte สวยไม่แห้งนะคะ การปกปิดอยู่ในระดับกลางๆ ปกปิดพวกรอยดำอะไรได้บ้างค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีรอยดำที่แบบชัดเจนเข้มๆเนี่ยอันนี้คิดว่าต้องใช้ร่วมกับการใช้คอนซีลเลอร์นะคะแล้วก็ในเรื่องของโทนสีนะคะ โทนสีเนี่ยสว่างกับผิวลิกไปนะคะ แต่ว่าพอใช้การแต่งหน้าช่วยค่ะ มีการ contour อะไรไป แล้วก็พอผ่านไประหว่างวันอะสีผิวก็จะโอเคขึ้นนะคะ เข้าผิวมากขึ้น แต่ว่ายังคงในเรื่องของความผ่องไว้อยู่นะคะ เรื่องความสบายผิวหน้านี้ถือว่าสบายผิวหน้าเลย เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าไม่หนักผิวหน้าเลยนะคะ ไม่อึดอัดผิวเลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีความมันตัวเนื้อแป้งเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันหนักเพิ่มขึ้นนะคะ การคุมมันเนี่ยสำหรับผิวลิกเองนะคะ คุมมันประมาณ หก ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมง เรื่องการกันเหงื่อนะคะ วันนี้เนี่ยลิกเหงื่อไม่ได้ออกเยอะมากนะคะ ก็เลยทดสอบให้โดยการใช้สเปรย์น้ำแร่ในการฉีดหน้า ก็จากที่ดูแล้วก็คือก็พอกันได้อยู่นะคะ ก็มีส่วนที่หลุดบ้างนิดนึงก็ถือว่ากันเหงื่อได้ประมาณนึงนะคะ การกันน้ำก็ถือว่าทำได้ประมาณนึงค่ะ แต่ว่าก็มีส่วนที่หลุดไปบ้างค่ะ แต่ว่าไม่เยอะนะ การเช็ดทำความสะอาดก็เช็ดออกได้ง่ายนะคะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ เป็นแป้งอย่างหนึ่งที่เรียกว่าทำมาได้ดีเลยนะคะ เนื้อแป้งดีเลย แล้วก็ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะคะ อยู่ที่หลักร้อยกว่าบาทนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตลับก็คือพกพาง่ายนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะ น้ำหนักค่อนข้างจะเบาเลย แล้วก็มีกระจกอะไรมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็มีการแบ่งระหว่างพับกับแป้งไว้ชัดเจนเลยนะคะ ก็ใช้งานง่ายดีนะ ส่วนตัวลิชอบแป้งอันเนี้ยค่ะ เวลาที่ผ่านไปหลายชั่วโมง แล้วก็ให้ผิวหน้ามีความมันขึ้นมาหน่อย รู้สึกว่าผิวสวยดีนะคะ แล้วก็น่าจะมีความชุ่มชื้นขึ้นมาด้วยนะคะ ชอบในเรื่องของความผ่องของแป้งนะ คือถึงแม้ว่าโทนสีแป้งจะเข้ากับผิวแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ทำให้หน้าหมองคล้ำนะคะ ยังคงในเรื่องของความผ่องไว้อยู่นะ ส่วนอายไลเนอร์นะคะอันนี้เนี่ยใช้แล้วก็คือสีดำสนิทดีนะคะ แล้วก็เม็ดสีแน่น เขียนแล้วเนี่ยน้ำหมึกต่อเนื่องกันนะคะ ไม่ขาดตอนนะ ใช้ทั้งวันแล้วไม่เลือนเลยนะคะ ไม่เลอะไม่แพนด้านะคะ แล้วก็กันน้ำได้ดีมากๆเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนหนังตามันนะคะ หรือว่ามองหาอายไลเนอร์ที่ทั้งกันเหงื่อแล้วก็กันน้ำได้ในราคาที่ไม่แพงนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลองของแบรนด์นี้ดูนะคะเรียกว่าเขาทำมาได้ดีเลยในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะ บางคนจะได้ผลลัพธ์ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าหากว่าใครเคยใช้แป้งแล้วก็อายไลเนอร์ของแบรนด์ IN2IT แล้วนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้นะ หรือถ้าหากว่าต้องการติดตามริเพิ่มเติม สามารถติดตามไปที่ Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อว่า Licktga นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบช่องนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะ ตรงปุ่มแดงๆ ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ ได้มีการแจ้งเตือนไป วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาดูคลิปนี้กัน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ